คำเตือน การซื้อขาย Binary Option และ CFDs มีความเสี่ยงสูง และอาจไม่เหมาะสำหรับนักลงทุนทุกคน โปรดลงทุนด้วยความระมัดระวังและไม่ใช้เงินที่คุณไม่สามารถสูญเสียได้ สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันมาสเตอร์โบจาก BO Academy Thailand วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญที่มือใหม่ทุกคนต้องรู้ นั่นก็คือ 5 ข้อควรระวังในตลาด Binary Option ข้อมูลนี้จะช่วยปกป้องคุณจากการพลาด และสร้างความมั่นใจให้กับการเทรดของคุณค่ะ เช่น การเทรดโดยไม่มีแผน หรือการลงเงินแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง ถ้าคุณอยากเทรดอย่างปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้น กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อควรระวังที่ 1 การเทรดโดยไม่มีแผน ข้อแรกเลยค่ะ การเทรดโดยไม่มีแผนเป็นเหมือนการเดินเข้าป่า โดยไม่มีแผนที่ คุณอาจหลงทางและเสียโอกาสดีๆ ไป ตัวอย่าง สมมติคุณเห็นกราฟกำลังวิ่งขึ้น และรีบกดเทรดโดยไม่เช็คแนวรับแนวต้าน สุดท้ายราคากลับตัวแล้วคุณก็ขาดทุน สิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยมากค่ะ คำแนะนำให้คุณกำหนดแผนการเทรดล่วงหน้า เช่น การเลือกใช้กลยุทธ์ที่เหมาะสม การตั้งจุด stop loss และกำหนดเป้าหมาย take profit สิ่งเหล่านี้ช่วยป้องกันความผิดพลาดได้มากค่ะ ถ้าคุณยังไม่มีแผนการเทรด เริ่มต้นเลยค่ะ เขียนเป้าหมายรายวันของคุณตอนนี้ แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ ข้อควรระวังที่ 2 การเทรดด้วยอารมณ์ การปล่อยให้อารมณ์ควบคุมการเทรดนี่เป็นศัตรูตัวฉกาจของนักเทรดเลยนะคะ ตัวอย่าง สมมติคุณขาดทุนไป 3 ออเดอร์ติดกัน แล้วคุณตัดสินใจเพิ่มเงินในออเดอร์ต่อไปเพื่อเอาคืน สุดท้ายราคากลับตัวอีกครั้ง คุณขาดทุนยิ่งกว่าเดิม อารมณ์ทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดค่ะ คำแนะนำ เมื่อไหร่ที่รู้สึกโกรธหรือเครียดให้หยุดพักทันทีค่ะ หายใจลึกๆ แล้วกลับมาทบทวนแผนการเทรดของคุณก่อน ข้อควรระวังที่ 3 การไม่ศึกษาตลาดให้เพียงพอ ตลาด Binary Option ไม่ใช่การเสี่ยงโชคนะคะ ถ้าคุณไม่ศึกษาข้อมูลให้เพียงพอ คุณอาจจะเสียเงินโดยไม่จำเป็น ตัวอย่าง สมมติคุณเปิดออเดอร์โดยไม่รู้ว่ามีข่าวเศรษฐกิจสำคัญประกาศในอีก 5 นาที ราคาอาจจะผันผวนและทำให้คุณขาดทุนได้ค่ะ คำแนะนำ ก่อนเทรดทุกครั้ง ให้เช็คข่าวเศรษฐกิจดูปัจจัยพื้นฐาน และเรียนรู้การใช้ indicator เช่น Stochastic หรือ Bollinger Band ค่ะ ข้อควรระวังที่ 4 การใช้เงินทุนเกินตัว การใช้เงินทุนเกินตัวเป็นข้อผิดพลาดใหญ่ที่มือใหม่หลายคนทำค่ะ มันไม่ใช่เรื่องดีเลยที่จะนำเงินทั้งหมดมาเสี่ยงในการเทรดครั้งเดียว ตัวอย่าง สมมติคุณมีเงินทุน 10,000 บาท แล้วลงในออเดอร์เดียวหมด ถ้าคุณขาดทุนคุณจะไม่มีโอกาสแก้ตัวค่ะ คำแนะนำ ใช้เงินทุนเพียง 1-2% ของพอร์ตในแต่ละออเดอร์ เพื่อให้คุณสามารถรับมือกับการขาดทุนได้โดยไม่กระทบแผนระยะยาวค่ะ หากคุณยังไม่ได้จัดการเงินทุนอย่างเหมาะสม ลองปรับทันทีเลยค่ะ ความปลอดภัยของพอร์ตเป็นสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ ข้อควรระวังที่ 5 การเลือกโบรกเกอร์ที่ไม่น่าเชื่อถือ โบรกเกอร์เป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางในการเทรดค่ะ ถ้าคุณเลือกโบรกเกอร์ที่ไม่น่าเชื่อถือ คุณอาจเสียทั้งเงินและข้อมูลส่วนตัว คำแนะนำ เลือกโบรกเกอร์ที่ได้รับการกำกับดูแล เช่น โบรกเกอร์ที่มีใบอนุญาตจาก CySEC และ ASIC และตรวจสอบรีวิวจากผู้ใช้งานจริงก่อนสมัครค่ะ สนใจทำกำไรแบบยั่งยืนไปกับ BO Academy Thailand สมัครเรียนฟรี พร้อมใช้โบซิกแนลฟรี แบบมีเงื่อนไข คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ คำเตือน การซื้อขาย Binary Option และ CFDs มีความเสี่ยงสูง และอาจไม่เหมาะสำหรับนักลงทุนทุกคน โปรดลงทุนด้วยความระมัดระวังและไม่ใช้เงินที่คุณไม่สามารถสูญเสียได้